สมาธิบำบัดด้วยพลังกสิณตอนที่ 23 สมุฏฐานของความเจ็บป่วย 5 อย่าง จากประสบการณ์ในการใช้สมาธิจากพลังกสิณ บำบัดความเจ็บป่วยให้กับคนป่วยจำนวนหนึ่ง ได้พบสมุฏฐานของความเจ็บป่วยมีอยู่หลายอย่างด้วยกัน 1. สมุฏฐานจากวิบากกรรม ความเจ็บป่วยอันมีสมุฏฐานจากวิบากกรรมในอดีตเป็นความเจ็บป่วยที่อยู่กึ่งกลางระหว่างแพทย์แผนปัจจุบันกับศาสตร์สมาธิบำบัด หมายความว่าแพทย์แผนปัจจุบันก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้ อย่างมากแค่ทุเลาลงบ้างนิดหน่อยแค่นั้น และรักษาด้วยพลังสมาธิบำบัดก็จะไม่หาย อย่างมากแค่ทุเลาลงบ้างเท่านั้นเช่นกัน ทางเลือกของผู้ป่วยจึงมีเพียง2อย่าง คืออดทนรอจนวิบากกรรมหมด ก็จะพบทางรักษาให้หายเองหรือไม่ก็รอความตายมาเยือนอย่างเดียว อาจเกิดข้อกังขาว่าแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นโรคกรรม จึงขอตอบว่าในตอนที่ยังป่วยอยู่จะไม่มีทางรู้ได้เลย แต่ก่อนโรคจะหายอาจจะได้คำตอบด้วยตัวเอง ในกรณีนี้ถือว่ามีประสบการณ์ตรงด้วยตัวเอง เมื่อตอนเป็นเด็กเรียนอยู่ประมาณป.1 ป.2 หลังเดินกลับจากโรงเรียนผ่านบ้านญาติ ญาติคนนั้นได้จ้างให้ทุบหัวลูกหมาตัวเมีย2ตัวที่เพิ่งคลอดได้ไม่กี่วัน เพราะเจ้าของไม่ประสงค์จะเลี้ยง และให้คนอื่นเอาไปเลี้ยงก็ไม่มีใครเอา จึงเป็นเพชฌฆาตวัยเยาว์ได้ค่าจ้างครั้งนั้น4 บาท ในการก่อบาปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ประมาณ12 ปีให้หลัง วิบากกรรมก็ตามมา เมื่อถึงเวลาที่เคยก่อบาปกับลูกหมา คือเวลาหลังเลิกเรียนก็จะมีอาการปวดหัวโดยไม่ทราบสาเหตุแม้จะไม่รุนแรงมากจนถึงกับทนไม่ไหว แต่ก็ทรมานอยู่พอสมควร เป็นตอนเย็นยาวไปจนกระทั่งนอนหลับ พอตื่นขึ้นมาอาการก็หายเป็นปกติ แต่พอถึงเวลาบาปกรรม อาการปวดหัวก็จะกำเริบขึ้นอีก เป็นอยู่อย่างนี้ประมาณ1 เดือน หลังจากนั้นคืนหนึ่ง ขณะนั่งสมาธิตอนก่อนนอน ก็ปรากฏภาพนิมิตตอนวัยเด็ก ที่ได้เป็นเพชฌฆาตสังหารลูกหมา ก็ปรากฏเห็นเด่นชัดในมโนทวารทั้งที่ลืมไปนานแล้ว จึงได้ทราบสมุฏฐานแห่งการปวดหัวว่ามาจากวิบากกรรมนี้เอง เมื่อออกจากสมาธิแล้วจึงได้กล่าวขออโหสิกรรม และกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลที่เคยบำเพ็ญมาให้กับลูกหมา2ตัวนั้น พอตื่นนอนตอนเช้า อาการปวดหัวก็หายเป็นปกติ และพอถึงเวลาเย็นที่เคยต้องใช้กรรมมาเป็นเดือน อาการปวดหัวก็ไม่ปรากฏอีกเลย แสดงว่าได้ชดใช้วิบากบาปหมดแล้ว อาการปวดหัวจึงหายไปเอง โดยไม่ต้องกินยาหรือรักษาด้วยวิธีการใดๆ 2. สมุฏฐานมาจากคุณไสย ความเจ็บป่วยอันมีสาเหตุจากคุณไสยเป็นความเจ็บป่วยที่ไม่อาจรักษาให้หายได้ด้วยการแพทย์สมัยใหม่ เพราะการแพทย์สมัยใหม่ไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับการรักษาความเจ็บป่วยอันมีสมุฏฐานจากสาเหตุนี้ ขณะเดียวกันพลังจิตล้วนๆก็ไม่สามารถรักษาความเจ็บป่วยอันมีสมุฏฐานมาจากสาเหตุนี้เช่นกัน สาเหตุที่เป็นดังนั้นก็เพราะว่าในการทำคุณไสยนั้นต้องใช้ทั้งพลังจิตและคาถาอาคมเข้าประกอบกัน การแพทย์สมัยใหม่จึงหมดสิทธิ์ เพราะการแพทย์สมัยใหม่เป็นวิทยาศาสตร์ล้วนๆไม่มีทั้งพลังจิตและคาถาอาคม ในขั้นตอนการวินิจฉัยโรคคำตอบมักอยู่ที่หาสาเหตุความเจ็บป่วยไม่พบ ในเมื่อหาสาเหตุไม่พบแล้วจะให้แพทย์รักษาด้วยวิธีการใดเล่า ไม่ได้ต่างอะไรกับให้ใช้ปืนยิงศัตรูที่มองไม่เห็นตัว แล้วจะยิงถูกได้อย่างไร ถ้าอาการหนักมาก อย่างมากแพทย์ก็ให้ยาบางตัวแล้วให้นอนรอดูอาการ มีอาการอย่างไรก็รักษาตามอาการนั้น ฉะนั้นวิธีการรักษาความเจ็บป่วยอันมีสมุฏฐานมาจากไสยศาสตร์จึงต้องใช้หลักการหนามยอกเอาหนามบ่ง คือต้องใช้พลังจิตควบคู่กับคาถาอาคม พลังจิตที่เหนือกว่าก็ไปถอนในส่วนพลังจิต คาถาอาคมที่เหนือกว่า ก็ไปถอนในส่วนที่เป็นคาถาอาคม เมื่อถูกถอนหมดความเจ็บป่วยก็หายไป ครั้งหนึ่งที่เจอผู้ป่วยอันมีสมุฏฐานจากไสยศาสตร์ได้ใช้พลังสมาธิอย่างเดียวรักษาอยู่2 วัน นอกจากอาการผู้ป่วยไม่ดีขึ้นแล้วดูเหมือนจะหนักขึ้นอีกด้วย ตอนรักษาก็เห็นภาพนิมิตปรากฏให้เห็นอยู่แต่ไม่เอะใจคิดว่าจิตสร้างนิมิตขึ้นมาเอง พอวันที่3ลองรักษาดูอีกครั้ง โดยครั้งนี้ใช้คาถากำกับในการรักษาด้วย ปรากฏว่ารุ่งเช้าอาการดีขึ้นอย่างมาก จากคนที่ใส่เสื้อเองแทบไม่ได้อาการดีขึ้นจนสามารถทอผ้าได้ทำงานอย่างอื่นได้ ซึ่งก่อนหน้านั้นได้ไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนหมดไปหลายหมื่นบาทแต่อาการไม่ดีขึ้นเลยจึงกลับมาอยู่บ้านแบบหมดหวังรอวันตาย 3. สมุฏฐานมาจากจิตวิญญาณ ความเจ็บป่วยอันมีสมุฏฐานมาจากเหตุนี้ซึ่งนิยมเรียกกันว่าผีธรรม ก็เป็นเช่นเดียวกับสมุฏฐานข้อแรก ซึ่งเกิดขึ้นเพราะสิ่งเร้นลับ การแพทย์แผนใหม่ก็ไม่สามารถรักษาได้เช่นกัน เพราะจะหาสมุฏฐานของโรคไม่พบ การจะใช้พลังจิตอย่างเดียวในการรักษาอาจจะทำได้ ถ้าพลังจิตสูงถึงระดับจริงๆ แต่ถ้าพลังจิตอยู่ในระดับปานกลางก็จำเป็นต้องใช้คาถาอาคมประกอบการรักษาจึงจะได้ผลและหายเป็นปกติในเวลาไม่นาน 4. สมุฏฐานมาจากเชื้อโรค ความเจ็บป่วยที่มาจากสาเหตุนี้ การรักษาด้วยพลังสมาธิบำบัดก็สามารถทำได้ แต่ผลสัมฤทธิ์ในการรักษาจะค่อนข้างน้อย สาเหตุน่าจะมาจากพลังสมาธิในการบำบัดยังไม่เข้มข้นมากพอที่จะสามารถจัดการกับเชื้อโรคได้ จึงเพียงแค่ช่วยให้ทุเลาลงบ้างตามสมควร ความเจ็บป่วยแบบนี้ต้องรักษาจากแพทย์แผนปัจจุบันโดยตรง เพราะการรักษาแบบวิทยาศาสตร์ถูกออกแบบมาเพื่อให้รักษาอาการป่วยอันมาจากสาเหตุนี้โดยตรง 5. สมุฏฐานมาจากจิตใจ หรือสาเหตุบางอย่างที่ไม่ซับซ้อน ความเจ็บป่วยที่มีสมุฏฐานจากจิตใจจะป่วยอยู่ที่สมองแล้วลุกลามไปยังอวัยวะส่วนอื่น ดูเหมือนว่าจะเป็นโรคที่ถูกกับยาที่ชื่อว่าสมาธิบำบัดโดยตรง ผลสัมฤทธิ์ในการรักษานับว่าสูงมาก บางโรคเรียกว่า 100% เลยก็ว่าได้ เท่าที่มีข้อมูลโดยตรงจากการรักษาด้วยตัวเองและข้อมูลเสริม จากการที่ผู้ผ่านการอบรมไปแล้วนำไปรักษา ผู้ป่วยที่มาขอความช่วยเหลือ จะพบว่าโรคที่รักษาง่ายเป็นอันดับหนึ่งคือโรคปวดหัวที่มาจากใจ อันดับ2จะเป็นโรคกรดไหลย้อน อันดับ3จะเป็นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ ส่วนโรคมะเร็งเมื่อรักษาไประยะหนึ่ง อาการโดยรวมอยู่ในสภาพดีขึ้นบ้าง ซึ่งอาการดีขึ้นของโรคมะเร็งนี้ยังไม่เป็นที่แน่ใจว่าเพราะพลังสมาธิบำบัดหรือเป็นเพราะรักษาด้วยวิธีอย่างอื่นด้วย เพราะฉะนั้นพึงทราบว่าอย่างถูกต้องด้วยว่า แม้สมาธิบำบัดด้วยพลังกสิณจะมีประสิทธิภาพในการบำบัดความเจ็บป่วยได้มากมายหลายอย่างก็จริง แต่ในยามนี้ความรู้ในการรักษายังอยู่ในวงแคบ ยังต้องเพิ่มพลังสมาธิในการรักษาอีกมาก รวมทั้งต้องเพิ่มความรู้จากประสบการณ์อีกนาน กว่าสมาธิบำบัดด้วยพลังกสิณจะสามารถนำไปบำบัดรักษาโรคที่เกิดขึ้นได้ชนิดครอบจักรวาล วิธีการที่ช่วยให้การรักษาโรคแบบสมาธิบำบัดด้วยพลังกสิณสามารถรักษาโรคได้แบบครอบจักรวาลก็มีอยู่วิธีเดียวเท่านั้น คือผู้ที่ผ่านการอบรมไปแล้วมีการแบ่งปันประสบการณ์และเคล็ดลับเพิ่มเติมบางอย่างที่เป็นความรู้ใหม่ให้แก่กันและกันอย่างทั่วถึง อย่างนี้จะเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ศาสตร์สมาธิบำบัดด้วยพลังกสิณแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว นั่นย่อมหมายความว่ามนุษยชาติทั้งโลก ย่อมมีส่วนแห่งความยินดีและได้รับประโยชน์จากสมาธิบำบัดด้วยพลังกสิณอย่างทั่วถึง ทั้งฝ่ายผู้รับและฝ่ายผู้ให้โดยปราศจากการแบ่งแยกในเรื่องยากดีมีจนหรือเชื้อชาติศาสนา